สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานการออกแบบเชิงวิศวกรรมเรื่องกล่องเก็บจดหมายและพัสดุอัตโนมัติค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้คือ ดิฉันนางสาวพัชพรยาลวงม สี่จุดสิบสอง เลขที่ สี่ ค่ะ
ผมนายจรุกิจ อริยเทพสถิต เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นม สี่จุดสิบสอง ครับ
ดิฉันนางสาวภัทธิรา รัตนอุดมสวัสดิ์ ม สี่จุดสิบสอง เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
ผมนายปกรณ์เกียรติ พรหมเศรษฐ์ เลขที่ ยี่สิบเก้า ม สี่จุดสิบสอง ครับ
ผมนายวชิรวิทย์ หนาปัญญา เลขที่ สามสิบ ชั้น ม สี่จุดสิบสอง ครับ
ดิฉันนางสาวมรดา ดวงสุข เลขที่ สามสิบหก ชั้น ม สี่จุดสิบสอง ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่บทที่ หนึ่ง กันเลยค่ะ บทที่ หนึ่ง บทนำที่มาและความสำคัญ เนื่องจากเทคโนโลยีในปัจจุบันมีการพัฒนาขึ้นทำให้มีการใช้เทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ เช่น การซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์ในวันที่ไม่ต้องการไปซื้อของ ซึ่งหากมีการซื้อของผ่านทางออนไลน์ ก็ทำให้ต้องมีการขนส่งพัสดุไปให้ผู้ที่สั่งของออนไลน์ ซึ่งมันก็มักจะเกิดปัญหาตามมา เช่น ปัญหาการไม่ได้รับพัสดุหรือพัสดุสูญหาย ซึ่งวิธีแก้ปัญหานี้ก็มีหลากหลายค่ะ แต่วิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ การมีกล่องเก็บจดหมายหรือพัสดุที่สามารถนับจำนวนและแจ้งเตือนมายังโทรศัพท์มือถือของผู้รับได้ค่ะ ปัจจุบันแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันแทบจะทุกคน เพราะด้วยการติดต่อสื่อสารที่สะดวก สบาย เข้าถึงง่ายและรวดเร็วค่ะ จากข้อมูลดังกล่าว ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะทำโครงงานกล่องจดหมายและพัสดุอัตโนมัติขึ้นมา เพื่อช่วยในการนับจำนวนพัสดุที่มาส่ง และป้องกันไม่ให้พัสดุสูญหาย ระบบนี้จะทำการบันทึกข้อมูลของพัสดุที่มาถึง และส่งข้อมูลผ่านทางระบบของ ไลน์ Notify ให้แก่ผู้รับค่ะ และเมื่อนำพัสดุออกจากกล่องแล้ว ก็ยังสามารถกดปุ่ม Reset เพื่อที่จะเริ่มนับจำนวนพัสดุครั้งต่อไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อป้องกันจดหมายและพัสดุที่มาส่งสูญหาย สอง ได้นวัตกรรมกล่องเก็บจดหมายและพัสดุอัตโนมัติ สาม ฝึกปฏิบัติการใช้กระบวนการการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการสร้างโครงงานนวัตกรรมใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ แนวทางและขอบเขตการศึกษา หนึ่ง สามารถนับจำนวนพัสดุได้ สอง แสดงจำนวนวัสดุหน้ากล่องพัสดุและรีเซ็ตจำนวนได้ สาม ออกแบบโครงร่างและการทำงานให้รองรับพัสดุหรือจดหมายขนาดมาตรฐานได้ สี่ เป้าหมายที่ตั้งไว้คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสำเร็จค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้นวัตกรรมใหม่กล่องเก็บจดหมายและพัสดุอัตโนมัติ สามารถนับจำนวนจดหมายหรือพัสดุ แสดงจำนวนจดหมายหรือพัสดุ รีเซ็ตจำนวน ออกแบบโครงสร้างกล่อง และการทำงานให้รองรับพัสดุ หรือจดหมายขนาดมาตรฐานได้ สรุปได้ว่าเป็นไปตามเป้าหมายค่ะ เพราะการสร้างกล่องเก็บจดหมายและพัสดุ สามารถเก็บจดหมายและพัสดุ และแจ้งเตือนจำนวนมาได้จริงค่ะ สอง นำความรู้ที่เรียนมาในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และออกแบบเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการสร้างโครงงานนวัตกรรมใหม่ค่ะ
บทที่ สอง เอกสาร หลักการ ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โครงงานออกแบบเชิงวิศวกรรมเรื่อง กล่องจดหมายและพัสดุอัตโนมัติ ผู้จัดทำได้มีการศึกษาค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง หลักการทำงานของกล่องจดหมายและพัสดุอัตโนมัติ สอง วัสดุที่ใช้ สาม เครื่องมือที่ใช้ สี่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ ห้า โครงงานหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สองจุดหนึ่ง หลักการทำงานของกล่องพัสดุและจดหมายอัตโนมัติ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ เป็นพื้นฐานสำคัญของโครงงานนี้ ต้องเข้าใจการทำงานของเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆ เช่น เซ็นเซอร์น้ำหนัก และเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว สองจุดหนึ่งจุดสอง การเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งการ เป็นอีกส่วนที่สำคัญ ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำหน้าที่เป็นสมองของระบบ โดยต้องเขียนโค้ดเพื่อรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ และควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อื่น ๆ เช่น การส่งข้อความแจ้งเตือน สองจุดหนึ่งจุดสาม การแสดงผลบนจอ แอล อี ดี ระบบสามารถใช้จอแสดงผลหลากหลายประเภท เช่น จอ แอล อี ดี แบบ เจ็ด เซกเมนต์ สำหรับการแสดงตัวเลขง่าย ๆ และมีการนับจำนวนพัสดุ สองจุดหนึ่งจุดสี่ ระบบไฟฟ้าที่ต้องใช้ ต้องได้รับการออกแบบอย่างปลอดภัยและเหมาะสมกับการใช้งาน ระบบพลังงานส่วนใหญ่ในโครงงานนี้ จะใช้ไฟฟ้ากระแสตรง เนื่องจากเซ็นเซอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์ และจอ แอล อี ดี มักต้องการแรงดันไฟฟ้าที่ต่ำ เช่น ห้า โวลต์ หรือ สิบสอง โวลต์ นอกจากนี้ สามารถใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หรือแบตเตอรี่ เอ เอ เป็นแหล่งพลังงานได้ด้วย สองจุดหนึ่งจุดห้า การออกแบบเชิงกล เป็นส่วนที่ทำให้โครงงานกลายเป็นผลิตภัณฑ์จริง โครงสร้างกล่องต้องถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งาน วัสดุที่ใช้ควรทนทานต่อสภาพแวดล้อม และการเลือกใช้วัสดุ จะช่วยให้กล่องมีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น
หัวข้อ สองจุดสอง วัสดุที่ใช้ หนึ่ง สติกเกอร์แบบด้าน คือสติกเกอร์ที่มีผิวไม่เงา เรียบ และไม่สะท้อนแสง สอง Jumper wire คือสายไฟที่ใช้ในการเชื่อมต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ชั่วคราว สาม กระดาษชานอ้อย คือกระดาษที่ทำจากเส้นใยของต้นชานอ้อย มีความสวยงามจึงมักนำมาใช้เกี่ยวกับงานโมเดล หัวข้อ สองจุดสาม เครื่องมือที่ใช้ หนึ่ง คัตเตอร์ คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตัดวัสดุต่างๆ สอง ไม้บรรทัด คือเครื่องมือที่ใช้ในการวัดหรือวาดเส้นตรง มีขนาดที่ สามสิบ เซนติเมตร หรือว่า หนึ่ง ฟุต สาม ดินสอ คือเครื่องมือที่มีแกนทำมาจากไม้ ส่วนไส้ทำมาจากกราไฟต์ ใช้ในการวาดหรือเขียนบนกระดาษ สี่ กาวร้อนแบบน้ำ คือกาวที่มีส่วนผสมของน้ำเป็นหลัก สามารถทาลงบนพื้นผิวและนำมาติดพัสดุแล้วรอให้แห้ง หัวข้อที่ สองจุดสี่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ หนึ่ง ปุ่มรีเซ็ต คือปุ่มที่ใช้ในการตั้งค่าหรือคืนค่าระบบของอุปกรณ์ให้กลับไปยังจุดเริ่มต้น สอง เซ็นเซอร์จับของ คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจจับและรับรู้การมีอยู่ของวัตถุ สาม จอ หนึ่งหกศูนย์สอง แอล ซี ดี คือจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี แบบขนาด สิบหกคูณสอง ซึ่งมีแถวแสดงผล สอง แถว และสามารถแสดงตัวอักษรได้ สิบหก ตัวอักษร สี่ บอร์ด อี เอ็กซ์ พี สามสิบสอง คือไมโครคอนโทรลเลอร์ที่รองรับทั้งระบบ Wi-Fi และ Bluetooth ในตัว ใช้สำหรับพัฒนาโปรเจกต์ ไอ โอ ที หัวข้อ สองจุดห้า โครงงานหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง โครงงานตู้จดหมายอัจฉริยะ จัดทำโดยนายชิตนุพงษ์ จำเริญใหม่ นายณัฐินันท์ พัดเพ็ง และนายจักรพัฒน์ แซ่ปิง โดยวิทยาลัยอาชีวะเอี่ยมละออ สอง โครงงานกล่องพัสดุสื่อสารจากคิดไบรท์ จัดทำโดยนางสาวญาณิกา จิวสืบพงษ์ นางสาวญาณิสา จิวสืบพงษ์ และนางสาวณัฐนิชา แสวงสุข โรงเรียนอุทัยวิทยาคม
บทที่ สาม วิธีการดำเนินงาน โดยหน้าแรกคือวิธีการดำเนินงานของแต่ละสัปดาห์ หน้าต่อไปคือการออกแบบกล่องจดหมายและพัสดุ นี่คือรูปแบบร่างของกล่องจดหมายที่พวกเราจะทำครับ ต่อมาคือผังการสร้างชิ้นงาน และสุดท้ายคือรายการวัสดุอุปกรณ์ครับ
บทที่ สี่ การทดสอบและผลการทดลอง โครงงานการออกแบบเชิงวิศวกรรมเรื่องกล่องเก็บจดหมายพัสดุอัตโนมัติ ได้มีการจัดทำตามกระบวนการการออกแบบเชิงวิศวกรรม โดยมีการทดลองดังนี้ค่ะ และนี่นะคะคือตารางการทดสอบและผลการทดลองของเราค่ะ จากตารางนะคะ ผลการทดสอบปรากฏว่ากล่องจดหมายและพัสดุมีความแข็งแรงขึ้น เมื่อปรับให้ตัวกล่องมีความหนามากขึ้น โค้ดสามารถเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์และมีความเสถียรมากขึ้น หลังจากที่มีการปรับปรุงตัวโค้ดให้มีความเสถียรมากขึ้น จึงทำให้เซ็นเซอร์มีความแม่นยำในระดับที่ดี หลังจากที่มีการปรับปรุงในตัวชิ้นงานและโปรแกรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วจึงสามารถนำมาใช้งานได้จริง และการทดสอบการแจ้งเตือน ผลปรากฏว่าการแจ้งเตือนมีความเสถียรและความแม่นยำไม่มีจุดผิดพลาดค่ะ ค่ะและทางซ้ายนะคะ คือภาพโมเดลของโครงงานเราค่ะ ทางขวาคือรายละเอียดโปรแกรมของเราค่ะ
บทที่ ห้า สรุปผล วิเคราะห์ และข้อเสนอแนะ โครงงานการออกแบบเชิงวิศวกรรมเรื่อง กล่องจดหมายและพัสดุอัตโนมัติ ได้จัดทำตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม โดยสรุปผลการทดลอง การวิเคราะห์ และข้อเสนอแนะดังนี้ สรุปผลการทดลอง กล่องจดหมายและพัสดุอัตโนมัติ สามารถนับจำนวนได้ สามารถแจ้งเตือนจำนวนไปยังไลน์ได้ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิเคราะห์ผล กล่องจดหมายและพัสดุอัตโนมัติ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้งานได้จริง และแจ้งเตือนจำนวนไปยังไลน์ได้จริง ควรปรับปรุงให้ตัวกล่องมีความแข็งแรงมากขึ้น และปรับปรุงให้โปรแกรมมีความเสถียรมากขึ้น เพื่อให้ชิ้นงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อเสนอแนะ การรองรับขนาดพัสดุที่หลากหลาย ตัวกล่องจดหมายจึงต้องมีขนาดที่ใหญ่ เพื่อรองรับพัสดุขนาดใหญ่ แต่จะมีผลทำให้ตัวกล่องใช้พื้นที่จำนวนมาก จึงทำให้ไม่สะดวกในกรณีที่มีพื้นที่ขนาดเล็ก ซึ่งไม่เพียงพอในการติดตั้ง นอกจากนี้ควรมีวัสดุที่กันน้ำ และควรมีระบบล็อกที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันการลักขโมย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ